บันเทิงมื้อเที่ยง
เคยไหมสะกดคำว่ารักคำว่าพักดีคำว่าซื่อตรงเคยไหมรักใครสักคนด้วยหัวใจ เราสนุกไปเพียงวันวันบนความช้ำของคนที่จริงใจ รองรับอารมณ์ไม่ไหว สนุกแค่ไหนฉันทุกข์นา หยุดเธอขอร้องได้ไหม หยุดใจที่ใครสักที เตือนด้วยความหวังดี ให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ก็เลือกสักคนเธอนะ ที่รัก ตัวจริงเธอมีบ้างไหม กลัวกรรมสนองเมื่อไร สุดท้ายจะไม่เหลือใครไม่รู้จะพอ กรรมตามสนองเมื่อไร ถูกเฉดหัวทิ้งวันไหนคงรู้จะพอ
โอ้ และนี่คือ Sunshine ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ Sunshine นั่นเอง เดี๋ยวแนะนำตัวกันทีละคนดีกว่าใคร
ใช่
ครับผม
ครับ
ทำอะไรตำแหน่งไหนในวงคะ
ไอครับร้องนำครับ
อ่า
ไอ
ไอ้ร้องหน้าปรบมือ
นี่แต่จริงเขาหล่อมากเลยนะ
เอ
พี่อย่าพูดเล่นเนี่ย
อ
เอ้ยพูดจริงเด็ก
เออเขาหลอกกว่าตัวจริงอีกเนาะ
ฮะ
เอาข้ามข้ามข้ามไปคนต่อมา
ครับต้าครับเล่นกีตาร์ครับผม
อ๋อ ตา อะไรนะอ๋อ
ตาเล่นกีตาร์
เก้าอี้ห่างไปได้นะเดี๋ยวมันตกเฟรม
แกเดี๋ยวฟ้าผ่าผู้ชายใกล้กัน
ไม่ก็เดี๋ยวมันหลุดเฟรมถ่ายลำบาก
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็หลุดเฟรมเหมือนกันเดี๋ยว อะยังไง
เอาที่สบายใจ
อ่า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 
เนี่ยคนต่อไปคนต่อไป
ครับกดครับกลองครับ
เอ
กดกลอ
อกลอง
ง
ล่าสุดมี MV กับอาสยามไปนะ
กดนรงค์ก่อนนะคะ
ใช่
คนละกดกัน
โอ้ปะ
คนละ
นะ
โถเอ้ย
คนละคนเดียวกันหรือเปล่าครับพี่
เออ
คนละคน
ครับผมบอสครับเล่นเบสครับ
อ่าวันเบส
บอสเล่นแบบนี่บอสนะคะ
บอยฮะ
สุภชัยนิรมา
ไม่ใช่คนละคนกันนะพี่เนน
โอ้โหน้องพี่เนนตำแหน่งบอส
ครับท็อปครับ
ชอบเอฟเฟกต์ตรงนี้
ชอบเอฟเฟกต์ตรงนี้เนาะ
เออคุณท็อป
ท็อปครับเล่นกีตาร์ครับผม
ท็
อ๋อเป็นคุณท็อปคุณท็อป
อป เย่ ท็อปนี่ว่างๆขายลอตเตอรี่
ทำไม
ก็ใส่แว่น
ใส่แว่น
แล้วพี่ทำไมไม่ห้าม
ไม่ได้ตาบอดนะไม่ได้ตาบอด
บ้าล้อเล่นล้อเล่น
ครับ
อ้าวไม่ได้กับเราเลย
อ่ะ ในนามของ Sunshine นั่นเองนะคะเพลงเมื่อสักครู่ที่ร้องไปชื่อเพลงว่า
ครับ
หยุดเธอขอร้องครับ
ครับ
ครับผม
หยุดเถอะ
ผม
เป็นครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
ขอร้อง
หาเพลงนี้ยังไงอ่ะเนื้อหาฮะ
เนื้อหาก็ประมาณว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วแบบแฟนเราแบบเจ้าชู้เราอยากจะพยายามทำตัวให้แบบ เฮ้ยหยุดเถอะได้ไหมแบบมีเราคนเดียว
อืม
พยายามเตือนพยายามบอกเขา
ได้ไหม ใช่แต่สุดท้ายแบบเขาคงจะเป็นนิสัยเขาอะไรเงี้ยแบบ
อ่า อ่า
อืม
คงห้ามไม่ได้หรอกก็คงปล่อยเขาไปดีกว่า
ทำไมถึงเป็นแนวเพลงนี้คือ
อ๋อ
Sunshine เนี่ยทั้งวงเนี่ยมีอารมณ์แบบผู้หญิงแบบนอกใจมีกิ๊กตลอดเหรอ
ส่วนใหญ่เป็นจิ๊กโก๋อกหักครับผมพวกเรา Sunshine
อ่า
อืม
จะเป็นเพลงช้าส่วนใหญ่เป็นเพลงช้าพวกเรา Sunshine ครับ
ประสบการณ์ส่วนตัวเปล่า
เออ
บางส่วนครับ
เฮ้ยของใครอ่ะ
อ๋อ
จริงๆมีพี่ต้องพี่ป๋อมคาราเมลครับ
อ๋
อ๋
เป็นคนช่วยแต่งใจ
แต่งให้ใช่ฮะ
ออืม
ออืมอืม
ตั้งแต่ลมหายใจแผ่วๆครับ
อืม
อื มงานนี้ใครควบคุมใครดูเป็นคนดูแลพี่คาราเมลเลยเหรอ
ก็เป็นพี่ต้องกับพี่ป๋อมคาราเมล
แล้วก็พวกเราก็ดูแลกันเองด้วย
อ่าดูแล
อืม
ครับ
กันเองน่ารักใช่เนาะดูแลกันเอง
ครับผม
ดูแลกันเองก็เนี่ยแต่งหน้าซับหน้าเซ็ตผม
ทำเองหมดเลย
ทำ
กันเอง
เออเออเออ
ใช่
เดี๋ยวนี่จะไล่
เออ
ช่างแต่งหน้ามาทำเอง
ตั้งแต่งหน้าออกแล้ว
<laughs> ทำเองดีกว่า
ต้องดูแลเองเออ
ไล่ไม่ได้นะคนนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เออไล่ไปปุ๊บแกสวมหลังเลยนะ
<laughs>
เออ
แซวเล่นครับ
อ่ะ <laughs> อ่ะความหมายเพลงก็คืออารมณ์แบบว่าเหมือนขอร้องให้เธอแบบมีรักเดียวใจเดียวกับเราสักท
เออ อ่ะ ครับ อืม เออแต่ชอบตอนจบมากเลยอ่ะ
คีรับ
อืม
ครับ
ตอนจบของเพลงอ่ะบอกว่าอะไรนะ
ชอบเหรอ
ถูก หมายถึงว่า
<laughs>
ถ้ากรรมตามสนองอะไรถูกเฉดห
เออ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 ั
วทิ้งหัวทิ้งหัว
หัวหัวทิ้ง
อ่า
เป็นคนทิ้งไม่
หัวทิ้ง
ถูกเฉดหัวทิ้ง
หัวทิ้งหัวทิ้ง
เออ
วันไหนก็คงจะรู้จักพอเหมือนว่าไม่
เออ
เออ
เห็นลงศพมันล้ำตาครับ
เออเอาแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาถูกเฉดหัวทิ้งก็เรายังจะไปคืนดีอยู่ไหมหรือว่าไม่เอาแล้ว
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับ
ไม่เอาแล้วปล่อยเลย
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วฮะ
เราเป็นคนปล่อยเข้าไปครับ
เออ
เออโอ้ดี
เ
ครับผม
ดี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 
ออคือถ้าไม่ดีฉันก็เดินสะบัดหลังใส่นะจ๊ะ
ครับ
เอ
อย่างนี้
ผม
อเออเออดีดีดี
นะไอ้นี่มีเสน่ห์ทางด้านการร้องเพลงมากๆเลยนะมีคนเคยบอกไหมมีคนเคยบอกไหม
อืม
เยอะครับ ไม่ห้ามตัวเองเลยด้วย
เอาถ่อมตัวนิดนึงไอ้ถ่อมตัวนิดนึงเออ
เอาใหม่ครับถามใหม่ถามใหม่
ไม่เพราะว่ามันมีท่อนแบบหลบเสียงหน่อยๆอ่ะเอ
อ๋อมีครับมีครับ
เออ
อแต่เดี๋ยวความสามารถในการร้องเพลงยังมีมากกว่านี้
ก็มีบ้างครับมี
มี
มีบ้าง
บ้าง
อ่ะทีนี้เรา ถ่อมตัวทีนี้เราถ่อมตัว
เออเดี๋ยวร้องโชว์เลยร้องโชว์เพลงแบบแนวอื่นๆได้ไหมที่ไม่ใช่แบบแนวซันชัยอย่างเงี้ย
ก็มีลูกทุ่งร้องได้บ้างครับ
เออ
ลูกทุ่งร้องได้บ้างเหรอ
อ่ะ เหรอ
ลองดูไหมครับ
ลองก็ได้
จะเอาไหม
แล้วไม่มีใครถามเลยนะบอกเองด้วยลองดูไหมครับ
เล่นเลยตบเอง
ใครจะฟังวะ
เฮ้ยเอาใหม่อ่ะลองดูป้าลองดูป้า
จะเอาไหมล่ะ
ได้ครับ
ลองดูโอ้โอ้โอ้น่าสนใจน่าสนใจ
ลองดู ลองฟังดูครับว่าขอเป็นเพลงของพี่กุ้งแล้วกัน
ไม่ให้
อ่า
เทพีปะ
มาให้อยู่เลย
ไม่อ๋อได้ได้ได้
อยากลองครับ
อ่าได้ได้
โอเคนะ
จ้า
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา
เฮ้ยนี่
ประมาณนี้
เฮ้ยนี่มันดาวมันดอนนี่หว่า
ไม่ใช่นี่ไอซ์ซันชายไม่ใช่ดาวบันดอน
แล้ว ครับผม
เออพอร้องเพลงลูกทุ่งเลย
ชอบประมาณร้องนี้ประมาณ
เออ
อ๋อ
เออเออเออ
นี้ครับ
แล้วเพลงแนวอื่นอะแบบประมาณอื่นได้ไหม
ก็มี
มีเออเออเออ
มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้ อันนี้ของพี่อะไรนะชัยยามิตรชัย
เออเฮ้ยเปลี่ยนเป็นไอซ์อาสยามก็โอ
อ๋อ เออลองไหมสนใจไหม
ได้ครับ
โอเคนะ
ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
เออ
เออเออเออ
อ่ะ
เออเออ
ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านการร้องเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เก่งมากหลากหลายแนวนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตไปเจอใครที่ไหนยังไงบ้าง
อ่ะ ทัวร์คอนเสิร์ต
เมื่อวานนี้เมื่อวานใช่ไหม
คะ
เมื่อวานก่อน
อ่า
เมื่อวานก่อน
อ่ะยังไงไปด้วยกันไหม
วันศุกร์
อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
หรือยังไง
วันเสาร์
วันเสาร์
เฮ้ยวันไหนกันแน่วะเนี่ย
เออ <laughs>
ได้
วันเสาร์ถูกแล้ว
ไปเล่นพม่าครับ
วันเสาร์
ครับผม
ไปเล่นไปเยี่ยมเยียนพี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่พม่า
เออ
โอ้ยเปิดตลาด AEC เลยอ่ะ
ครับผม
ครับผม
เออ
แล้วเร็วนี้อาจจะได้ไปลาวแต่ไปลาวกับพม่านี่เราไปมา2-3
อ๋อ
รอบแล้วครับ
อืม
เออ
แล้วนอกนั้นก็ ทัวร์
ใน
ใน
ต่างจังหวัดอะไร
ประเทศ
เฮ้ยแล้วการตอบรับ
อย่างเงี้ย
พูดดูดีนะทัวร์ในประเทศทัวร์ต่างประเทศ
ดีไหม
จริงๆก็อยู่แถวนี้แหละ
<laughs>
ก็ดูดีพวกคุณดัง
ใกล้ๆกัน เดี๋ยวดีครับ
เออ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 ได้
เออแล้วการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะแบบ
ดีมากครับ
ที่พม่าก็โอเค
เออ
ที่พม่าโอเคที่ลาวก็โอเค
สนุกมาก
เอางี้เขาฟังเพลงเราเขารู้จักใช่ไหม
อืม
รู้ครับ
รู้ครับรู้
บางทีส่วนใหญ่ก็ที่บ้านเราก็ข้ามไปเพราะมันไม่ได้ไกลครับ
อืม อืม เออเพราะอย่างลาวไม่เท่าไหร่แต่พม่าอย่างเงี้ย
ไอร้องได้เป็นภาษาพม่าเนี่ย
เอาเหรอเอา
ร้อง
ใช่
ลองสิ
ได้
เออ
อยากฟังไหมอยากฟังเนาะ
นี่เกิดมาเราก็ไม่ได้จริงๆไง
<laughs>
เราก็อยากร้องร้องไม่ได้
เออแต่อย่างลาวนี่เราพอเข้าใจได้ส
พอเข้าใจ
ครับ
ปลาวเราเข้าใจได้แต่อย่างพม่าอย่างเงี้ยอัน
ได้ครับ
แต่เขาพูดภาษาไทยได้นะฮะ
นี้เขา เออเออเออ
เฮ้ยนี่พูดจริงเหรอ
จริงครับจริง
จริงจริงฟัง
เหรอ
พูดภาษาไทย
รู้เรื่อง
ไอเป็นไทยใหญ่อะไรเงี้ย
นะครับ
อ๋อ
เออ FC Sunshine เยอะไหมที่พม่า
อืม
เยอะครับของต้าก็เยอะครับ
ของต้าซะส่วนใหญ่
ของป้า
แต่จำไม่ค่อยได้
เหรอ
อ๋อ
อ๋อ ต้าไม่ได้หล่อหรอก
นี่ครับ
ฮะ
ต้าหน้าตาดีมากเท่านั้นเอง
เปลี่ยนที่ไหมฮะ
ฮะ นะฉันชอบเธอ
<laughs>
เออพูดถึง
ดูเหมือนไปเหมือนมันเป็นภูเขาที่ข้ามมัน
เออเออเออ เออ
โอ้โหเดี๋ยวข้างหลังจะไม่มีบทบาท
เออเออเออ
อ๋อ
แหม
เออเอออ่ะถามข้าง
ครับ
เออ
หลังบ้างไปลาวมาสนุกไหม
พม่าฮะ
เอาพม่า
อ๋อสนุกครับสนุก
ไม่เป็นคือรายการเราไม่มีสคริปต์อะไรก็
เออเออเออ
เต็มที่ไหลๆกันไปฮะ
ครับไหลๆไปครับ
เออเออไปพม่าสนุกไหมสนุกเนาะโอเค
สนุกครับ
อ่ะ
คุยก่อน
แค่นี้เหรอพี่
อ๋อ
เออประทับใจอะไรบ้างเวลาแบบเราไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศค่ะ
ไป
ก็เขาร้องเพลงเราได้ครับ
เออ
ก็
อืม
ขนลุกแล้วแค่นั้น
คนลุก
ขนลุกทำไม
ปวดขี้หรือให้ยังไงอ๋อ ไปพม่าได้ไปเมืองอะไรครับไป
เป็นท่าขี้เหล็กครับ
ท่าขี้เหล็ก
อ๋อท่าขี้เหล็ก
ใช่
ก็ข้ามเชียงราย
อืม
ข้ามไปปุ๊บก็ถึงเลย
นิดเดียว
อ๋อไม่น่าเราก็เลยฟังเพลง
อืม
ใช่
เรา
ใช่
ครับ
ได้เออ
ครับ
ใช่
ท่าขี้เหล็ก
อืมนะคะแนวดนตรีเป็นแนวไหนคะสำหรับซันชายโดยเพลงล่าสุด
อืมเคยสโคปไหม
ก็จะเป็นป๊อปร็อกครับผม
อ่า
ก็จะเริ่ม พัฒนาจากเพลงก่อนๆเริ่มร็อกขึ้นเริ่มมีอะไรบ้างรายละเอียดของดนตรีมากขึ้นครับผม
อืม อ๋อก็คือโตขึ้น
อืม อ่า
ใช่ครับ
อ่านะคะ
อ่านี่ไงร็อกมากขึ้นเห็นไหมเข้าไม่ได้เลยเห็นปะ
นี่ถ่ายทำที่ไหน
เออ
คืออะไรครับ
ยังไงคะอะ
ไม่มีอะไรจบผ่าน
เหรอล็อกก็คือเข้าไม่ได้เออ
กุญแจไหมลูก
เออ
เอออันนี้ไปถ่ายที่ไหนอ่ะ
ถ่ายทำที่ไหนคะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโกดังโกดังหนึ่งครับ
อ
อ
อะไรนะ
ืม
ื ม
โกดังอะไรนะโกดังสินค้าปะ
อ๋อ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ก็
เล่นเองด้วยเนาะ
เล่นเองครับ
เออ
เออเล่น MV กันเองเลยนะเนื้อหาขยี้ใจ
เออโอเคไหมอะเวลาเล่น เล่นเองเวลาเล่นการแสดงกับร้องเพลงชอบอะไรมากกว่า
ร้องเพลงครับ
ชอบร้องเพลงกว่ากันเนาะแล้วมันยากไหมขนาดนั้นรู้สึกว่ายากไหม
ครับ ยากครับ ยากครับ
ยากตรงไหนคะ
อืม
ยากตรงที่แบบ เหมือนต้องบิวเองตัวเองหน้าตาเองแบบประมาณว่าเราไปอยู่ในเรื่องราวเรื่องนั้นนะครับ
อื
อื
ม
ม
ทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่เลยแบบ
คือทำอารมณ์
คือแฟนก็หน้าแบบดีอ่ะ
เออหน้าอะไร
เออ
หมายถึงว่า
น่าดีกว่านี้
<laughs> หมายถึงว่า ส่วนตัวแล้ว
เออ
ตัวจริงแล้ว
คือแฟนน่าดีกว่านี้
เออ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 
ไม่ได้ครับน้องจริงๆน้องเขาเป็นคนน่ารักนะฮะจริงๆ
เออ เออ
เออ
ผมไม่เคยแบบเล่น MV อะไรมีเล่นอยู่ครั้งหนึ่งที่ชื่อเพลงว่าไม่มีหัวใจแต่นี้เป็นครั้งที่สองที่แบบเล่นเต็ม
อ่า อ่า
เออคือพอเห็นน้อง
ๆถ้า
MV น้องนางเอก MV ปุ๊บขอเล่นเองเลย
ครับผม
อืม
แย่งกันเลยฮะครับผม
เอาแยกกันเลยเออดีดีดี
ในมุมความรักแบบนี้อ่ะในมุมผู้ชายอย่างเราเราอยากจะแบบถ้าเจอผู้หญิงเจ้าชู้อย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาอะ
อืม
ก็เนี่ยอย่าง ถ้าห้ามเขาไม่ได้ก็คงจะพอแบบเราคงจะออกมาดีกว่าครับถ้ามันห้ามไม่ได้แล้วนะฮะ
อืม อืม
ครับ
เออก็หยุดเถอะหยุดทุกอย่าง
ใช่หยุดดีกว่าครับ
ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่กันดีกว่า
เออ
ครับ
เออ
เออถามเรื่องส่วนตัวสักนิดนึงเพราะวงเนี้ย
ครับผม
เออ
หน้าตาดีกันทั้งวงเลยนะ
อืม
มีแฟนหรือยัง
เออมีน้องๆ SMS มาจากสปปลาวถามว่ามีแฟนหรือยัง
เร็วเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
มีแฟนหรือยัง ไอ้มีแฟนหรือยังจ๊ะ
ก็มีคุยบ้างครับ
เออมีกี่คน
อ๋อ
นับไม่ได้ครับ
อ่า
นับไม่ได้อ่ะกลับบ้านแกไปเคลียร์กันเองนะ
ครับ
เออ
ต้ามีแฟนยังจ๊ะ
ครับ แต่ไม่มีฮะ
เฮ้ยมองกล้องหนิมองกล้อง
อ่ะ
ต้ามีแฟนยังจ๊ะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
โสดยังโสดอยู่ฮะ
ยังโสดมากด้วย
เออ มีผัวมากี่คนต้า
บ้าเห
เดี๋ยว
เอาเมียเอาเมียเอาเมียเมียเมีย
รอเอ อ
โอ้โห แกจะข้ามสปีชีส์ไปนะเล่นกีตาร์แล้วเป็นเกย์ด้วยเนี่ย
เข้าตัวเองตลอด
เออเอออ่า
มีแล้วครับ
กดมีแฟนยังจ๊ะ
คุณกดหรือยัง
ถ้าจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้อะ
มีแฟน
คนดูอยู่
เออ เออน่าเกลียด
อันนี้ข้ามไปเพราะว่าเขาลูกสามแล้วนะคะ
ลูกสาวแล้ว
ไม่มีครับ
ยังไม่ม
บอสยังไม่มีแฟ
ีบอสยังไม่มีแฟน
นมีใครมาจีบมีอะไรยังไงไหม
ไม่มีครับ เมื่อวานเลยไม่มี
เออเอาคุณท็อปแล้วคุณท็อปคุณท็อป
ทำหน้าเหวี่ยงมาก
ครับก็มีคุยคุยบ้างครับผม
เอ
เออกี่คนกี่คนคุยกี่คน
อ
คนเดียวครับผม
เออดี
คุยคนเดียวเออเออ
มีนักร้องนำเนี่ยแหละที่คุยหลาย
ดูกูเป็นคนเลวคนเดียว
แล้วมาบอก
คัดเอาใหม่ดีกว่าครับ
เออแต่เขาบอกว่าวงดนตรีอย่างเงี้ยเวลาไปต่างจังหวัดเราจะเจ้าชู้กันนะ
เออนักดนตรีเจ้าชู้
จริงไหมนักดนตรีชอบเจ้าชู้จริงไหม
พี่รู้ได้ไงครับ
อ้าว กรรมนะทีนี้
อ้าวชิบหายละ
เขาพูดกันมาเขาพูด
เอาเงียบแล้ว
เออ
กันมา
อ๋อ
เออเออ
ใช่ไหม
เขาพูดกันมา
เขาเล่ามาเออเขาเล่า
อ๋อเขาเล่ามา
มี
มา
จริงหรือเปล่า
ประสบการณ์เด็ดๆที่เราไปแบบเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีเรื่องแบบเมาส์มอยกันเงี้ย
เออ
ไม่มีครับปกติวงเราก็จะเล่นคอนเสิร์ตเสร็จจะเข้าห้อง
กับ
เข้าห้องนอนตื่นแต่เช้าต้องกลับบ้าน
นอนแยกย้ายนั่งสมาธิจะสวด ใครจะสวดบทไหนก็แล้วแต่มนต์อะไรเงี้ย
อ่า
โอ้สวด
พูดจริง
ไม่เอางี้ดีกว่าที่พูดแล้วแต่
มนต์
พูดจริง
พี่จะเชื่อดีกว่าครับ
อ่า
เออ
<laughs>
เอาที่พี่สบายใจแล้วกันเนาะ
เออ นะครับ
เออเออเอาฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับ
เออนะ
ก็พวกเรามีซิงเกิลใหม่นะครับผมไม่น่าจะใช่ละแต่ล่าสุดแต่ออกมาได้ประมาณ
ล่าสุดนะครับ
2-3 เดือนแล้ว
เออ
ครับผม
นั่นแหละล่าสุด
เออ
ก็ใครที่อยากจะดู MV นะครับดูได้เลยนะครับผมสบายดีทีวีนะครับผมแล้วก็ขอเพลงได้ที่ขึ้น
อ่า
88.5 นะครับผมสบายดีเรดิโอ
ค่ะ
อ่า
นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็เป็น YouTube
ครับ
ค่ะ
Yes Music
นะครับผมช่
ครับผม
อง Yes Music ครับผม
ครับ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ
อืม
Line Music ครับ
ใช่
ครับ
ผมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อยากดาวน์โหลดนะครับดอกจัน 339029 นะครับรหัส Sunshine แล้วก็ Facebook ครับผม www.facebook.com/sunshineband ครับ
อ่า
โอ้โห
นี่นอกจากเพลงล่าสุดแล้วยังมีเพลงเก่าๆของ Sunshine ได้โหลดมาด้วยเนาะ
มีครับผม
เยอะแยะมากมายครับแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีซิงเกิลใหม่ครับยังไงก็ติดตามกันด้วยครับ
มีเยอะเลยครับ
อ่า
เพลงเก่าๆมีอะไรบ้างนะที่แบบว่าหลายๆคนชื่นชอบอ่ะ
โอ้ชอบหมดเลยครับก็
คนธรรมดา
เออ
มีคนเอา
อ่ะพูดให้เหอะพูดไปเหอะพูดไปเหอะพูดไปเหอะ
อายตัวเองว่ะ ก็คือแรกๆเลยก็จะมีคนธรรมดาครับ
อ่
เออ
แล้วก็มีเขียนให้ลืมเธอ
า
รับ
เออ
เออ
หลัง
มีรับหลังมี
อ่า
เออ
คนแก้เหงา
แก้เหงา
อ่า
เออ
ก็
ลมหายใจแผ่วๆ
ครับ
อ่า
ก็มีลมหายใจแผ่วแล้วก็
คำฆ่าคนไม่มีหัวใจ
ครับ
อ่า
ใจละเมอ
อ่า
ใจละเมอ
อ่า
เขาว่าให้ต้าพูดเหรอ
อกข้างซ้าย
อ๋อ
ไปซื้อแผ่นที่ห้างสรรพสินค้าก็มี
ออกข้างซ้ายด้วย
สรรพสินค้า
อะไรอะไร
เดี๋ยว
สรรพสินค้า
ห้างสรรพสามิต
ห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็มีครับแต่
ครับ ครับผม
หรือว่าง่ายๆก็ไป
ก็เร็วๆ
ลิ้นแม่งรัว
โหลดเอาหรือว่าฟังใน Line Music ก็ได้
ได้ครับ ดอก
ครับ
ครับผม
เออ
ผม
แล้วเร็วเนี่ยล่าสุดก็มีหยุดเถอะขอร้องครับ
นะ เออ
ครับ
พูดไม่ชัดแต่ร้องเพลงชัดโอเค
เออ ความสามารถพิเศษ
เข้าไปที่ YouTube Yes Music เถอะแล้วเขาก็จะขึ้น list เพลงของ Sunshine มาเต็ม
ครับผม
ใช่
เลย
ครับ
หรือไปฟังใน Line Music ก็ได้เนาะ
นะคะ เพลงนี้เรียกได้ว่าไต่ระดับความดังมาจริงๆนะคะนะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ Sunshine ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ
ขอับคุณครับ
บ Sunshine จาก Yes Music ด้วยนะฮะแวะเวียนมาเป็นแขกรับเชิญในบันเทิงที่ของเรานะฮะเอาตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ดีกว่าหลายคนอยากดูละ
ค่ะ อ่า
ว่าบทบาทการเล่นเนี่ยของ Sunshine จะเป็นยังไงรวมถึงเพลงเนี่ยมันจะอินแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้พร้อมกันนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่า
เออ
หยุดเถอะขอร้องผม
หยุดเถอะขอร้องครับ
เลือกสักคนเถอะนะ ที่รักตัวจริงเธอมีบ้างไหม กลัวกรรมสนองเมื่อไหร สุดท้ายทำไมเลือกใครไม่รู้จักพอ